พระวัดดังยอมรับบอสพอลโอนเงินทำบุญจริง ยอดรวมหลายล้านบาท เรื่องราวของบอสพอลหรือนายวรัตน์พลวรัตน์วรกุล ที่ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเพจชื่อดังบนโซเชียลมีเดีย ได้เปิดเผยข้อมูลว่า บอสพอลได้โอนเงินทำบุญผ่านบัญชีส่วนตัวของพระสงฆ์รูปหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น มูลค่าสูงถึงหลักแสนบาทต่อครั้ง โดยบางเดือนมีการโอนเงินมากถึง 2-3 ครั้ง ซึ่งยอดเงินในแต่ละเดือนอยู่ระหว่างหลักหมื่นไปจนถึงเกือบ 600,000 บาทต่อครั้ง จากข้อมูลที่เปิดเผยโดยเพจดัง มีการแสดงภาพสลิปการโอนเงินจากบอสพอลไปยังบัญชีส่วนตัวของพระมหาอุดร พระวัดสว่างน้ำใสจังหวัดขอนแก่น โดยระบุว่า ยอดเงินที่โอนนั้นบางครั้งสูงถึง 600,000 บาท โดยการโอนเงินในแต่ละครั้งมีความต่อเนื่อง และบางเดือนมีการโอนมากถึง 2-3 ครั้ง ซึ่งยอดรวมในการบริจาคเริ่มต้นตั้งแต่ 30,000 บาท ไปจนถึงยอดสูงสุดที่ 599,999 บาท สลิปที่ถูกนำมาเปิดเผยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีการโอนเงินที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่ออกมาอีกหลายครั้ง ในสลิปการโอนเงินยังมีการระบุรายละเอียดและข้อความในบันทึกช่วยจำ อาทิ ในเดือนตุลาคม 2560 มีการโอนเงินจำนวน 300,000 บาท เพื่อร่วมทำบุญสร้างฐานพระพุทธรูปหยกที่วัดสว่างน้ำใส และในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 บอสพอลได้โอนเงินจำนวน 200,000 บาท เพื่อร่วมทำบุญพัฒนาวัดสว่างน้ำใสอีกครั้ง หลังจากเรื่องราวการโอนเงินนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ทีมข่าวได้ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงที่วัดสว่างน้ำใส ตั้งอยู่ในบ้านวังยาว ตำบลบ้าน อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น เมื่อเดินทางไปถึง ได้พบกับพระมหาอุดร พระสงฆ์ซึ่งเป็นเจ้าของบัญชีที่บอสพอลโอนเงินเข้ามา พระมหาอุดรเพิ่งเดินทางกลับจากการจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร ท่านเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ท่านบวชที่วัดสว่างน้ำใสแห่งนี้ตั้งแต่อายุ 21 ปี ปัจจุบันท่านอายุ 65 ปีแล้ว โดยท่านเป็นพระลูกวัดของวัดนี้มาอย่างยาวนาน แต่ในระยะหลัง พระมหาอุดรได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และกลับมาที่วัดสว่างน้ำใสทินปีละครั้งเท่านั้น โดยส่วนใหญ่จะกลับมาในช่วงออกพรรษาเพื่อมาพัฒนาวัดบ้านเกิด พระมหาอุดรเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่า ท่านไม่เคยรู้จักกับบอสพอลเป็นการส่วนตัวมาก่อน และไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆ นอกเหนือจากการที่เคยได้รับกิจนิมนต์ไปเทศน์ในงานบุญที่บอสพอลนิมนต์ไปเท่านั้น ซึ่งเป็นงานบุญทั่วไปที่จัดขึ้นในหลายโอกาส ท่านไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่า ยอดเงินที่บอสพอลโอนเข้ามามีจำนวนเท่าไหร่ เนื่องจากเงินในบัญชีของท่านเป็นบัญชีที่เปิดไว้สำหรับการรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย และไม่มีการแยกรายละเอียดของการโอนว่าใครเป็นผู้โอนเงินบ้าง อย่างไรก็ตาม พระมหาอุดรคาดการณ์ว่า ยอดรวมของเงินที่บอสพอลได้บริจาคเข้ามาในช่วงเวลาที่ผ่านมา น่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 ล้านบาท ซึ่งเงินจำนวนนี้ได้ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาวัดและกิจกรรมทางศาสนาทั้งหมด โดยท่านได้ชี้แจงว่า เงินบริจาคเหล่านี้ได้นำไปใช้ในกิจการต่างๆ เช่นการติดตั้งเสาไฟฟ้ารอบวัด เพื่อให้มีความสว่างไสวในยามค่ำคืน การขุดเจาะบ่อบาดาลสำหรับใช้ในกิจการของวัด และการสร้างโบสถ์เพื่อใช้ในการประกอบศาสนกิจ นอกจากนี้ ท่านยังได้นำเงินส่วนหนึ่งไปพัฒนาวัดอื่นๆ ในตำบลบ้านหันด้วย โดยเงินบริจาคทั้งหมดนี้ถูกใช้ตามเจตนาของผู้บริจาค เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อชุมชนและพระพุทธศาสนา พระมหาอุดรยังได้พาผู้สื่อข่าวไปดูฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่บอสพอลได้มีส่วนร่วมในการบริจาคเพื่อก่อสร้าง พระพุทธรูปดังกล่าวมีฐานกว้างถึง 4 เมตร และหน้าตักกว้าง 3 เมตร ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเจดีย์ในวัดสว่างน้ำใส ซึ่งถือเป็นโครงการใหญ่ที่ได้รับความร่วมมือจากผู้มีจิตศรัทธาหลายฝ่าย พระมหาอุดรยอมรับว่าบอสพอลเคยเดินทางมาที่วัดนี้เพื่อร่วมทอดกฐินเมื่อปีที่ผ่านมา แต่หลังจากนั้น ท่านไม่ทราบว่ามีการโอนเงินทำบุญเข้าบัญชีของท่านอีกหรือไม่ เนื่องจากในบัญชีมีผู้มีจิตศรัทธาหลายรายโอนเงินเข้ามา การที่เรื่องราวนี้ถูกเปิดเผยออกมาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายบนโซเชียลมีเดีย โดยมีผู้ตั้งคำถามถึงการใช้บัญชีส่วนตัวของพระสงฆ์ในการรับบริจาค รวมถึงความโปร่งใสในการใช้เงินบริจาคเหล่านี้ พระมหาอุดรยืนยันว่า เงินทั้งหมดถูกใช้ในการพัฒนาวัดและทำกิจกรรมทางศาสนาอย่างแท้จริง ไม่มีการนำเงินไปใช้ในกิจกรรมส่วนตัวใดๆ และทุกการใช้จ่ายมีการบันทึกอย่างละเอียด อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมจับตามอง และรอดูว่าจะมีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการโอนเงินในครั้งนี้หรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นจากฝั่งของบอสพอลหรือจากทางวัดสว่างน้ำใสเอง